และผู้ประกอบการรายต่อไป มาพร้อมกับธุรกิจช่วยเลือกซื้อของสดจากตลาด ที่สามารถเลือกซื้อวัตถุดิบได้เพียงแค่ปลายนิ้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญกมลพินทุสมิทค่ะ เป็นตัวแทนจากแอปพลิเคชัน J8 ค่ะ ช่วยให้ผู้ประกอบการร้านอาหารตั้งแต่รายเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ ได้ทำธุรกิจแบบลดต้นทุนลง แล้วก็ลดความยุ่งยากลงค่ะ ผู้ประกอบการทำงานมาทั้งวันแล้วค่ะ ปิดร้านนะคะ นอนได้แป๊บเดียวตี 3ตี 4เนี่ยต้องตื่นมาไปซื้อของสดนะคะ ไปถึงที่ตลาดร้อนนะคะ เหนื่อยต้องมาเปิดร้านต่ออีกค่ะ จะดีกว่าไหมถ้าเราเนี่ยช่วยให้ผู้ประกอบการนะคะ สามารถหาวัตถุดิบที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาถูกโดยที่เขาสามารถซื้อได้อยู่กับบ้าน คุณแม่นะคะ ได้ทำธุรกิจที่เป็นขายผักนะคะ มาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วทำให้เราเนี่ยรู้แหล่งนะคะในการหาวัตถุดิบแล้วก็ส่งให้กับร้านอาหารได้ในราคาที่ถูกกว่าเจ้าอื่นค่ะ เราก็เลยคิดริเริ่มที่จะพัฒนาแอป J8 ขึ้นมาค่ะ ซึ่งแอป J8 เนี่ยนะคะก็จะส่งเป็นวัตถุดิบนะคะสำหรับให้ร้านอาหารเนี่ยนำไปประกอบอาหารนะคะ มีรายการของเนี่ยมากกว่า 400 รายการเลยนะคะ ตั้งแต่ของสดผักนะคะ เนื้อสัตว์เลือกสินค้าผ่านแอปพลิเคชันของเรากดสั่งนะคะ แล้วก็นัดเวลาส่งค่ะทำอย่างนี้ก่อน 3 ทุ่มครึ่งนะคะ และเราจะส่งวัตถุดิบให้ในตอนเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ เราทำธุรกิจมาแล้ว 2 ปีค่ะทำรายได้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ยอดขายอยู่ที่ 18 ล้านบาทค่ะ มี user ในแอปพลิเคชันนะคะ 3,000 user ค่ะ แล้วก็มีลูกค้าที่เป็น Active User เนี่ย 100 รายสั่งกับเราจริง ๆนะคะ ประมาณวันละ 30 รายค่ะ ที่มาวันนี้ก็จะอยากมาขอโอกาสค่ะ ในการร่วมพัฒนาธุรกิจด้วยกันนะคะ โดยการขอเงินทุนนะคะ 3 ล้านบาทค่ะ แลกกับหุ้น 30%ค่ะ
ตัวแอปพลิเคชันต่างๆ นี่คือเสร็จแล้วแล้วก็ใช้ได้แล้วถูกไหมคะ
เสร็จแล้วเรียบร้อยใช้ได้มาเป็นเวลา 2 ปีแล้วค่ะ
JPAT แอปเนี่ยต่างกับ Freshket ยังไงครับ
ราคาเนี่ยเปรียบเทียบกันของเรารับประกันความถูกค่ะ มั่นใจมากเลยว่าหลาย ๆ สินค้าราคาสู้ได้ค่ะ
แล้วคุณภาพอะครับ
ของเราเนี่ยก็จะคัดของไว้แล้วค่ะ เพราะว่าระหว่างที่ซื้อของมาแล้วก็แพ็คให้นะคะจะมีการตัดแต่งอะไรไว้แล้วค่ะ ถ้าลูกค้าไม่พอใจนะคะ ก็สามารถติดต่อผ่าน LINE นะคะ หรือโทรก็ได้ค่ะ แล้วเราเนี่ยก็จะนำของไปเปลี่ยนให้ในวันรุ่งขึ้น หรือว่าสามารถขอเงินคืนได้เลยค่ะ
ถ้าคนสั่งของมาจากแอปของคุณ แล้วก็ไม่ happy กับคุณภาพ แล้วก็คุณคืนเงินมันเกิดขึ้นกี่ครั้งคะ
ก็มีบ้างเพราะว่าบางทีผักเนี่ยค่ะเราห่อหรือเราใส่น้ำแข็งไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเหี่ยวแต่ว่าพอมันไปถึงลูกค้าแล้วอะค่ะบางทีมันเกิดขึ้นได้หรือมันอัดมาระหว่างการขนส่งอะค่ะก็ชดเชยให้เขาไปค่ะ
เยอะไหมครับเคสแบบนี้
น่าจะอาทิตย์ละเคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือจะคอยควบคุมแบบไปคุยกับไลน์ผลิตเลยค่ะว่ามันเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นค่ะ
งั้นคิดว่า3ล้านที่ขอจากทาง Shark ไปนี้เอาไปทำอะไรครับ
นำไปขยายธุรกิจในจังหวัดกรุงเทพค่ะเพราะเดิมทีเราส่งแค่ในจังหวัดชลบุรีนะคะโดยที่เราจะต้องนำเงิน1ล้านบาทค่ะมาซื้อรถแล้วก็ทำการตลาดค่ะที่เหลือ1ล้านเนี่ยก็นำมาเป็นเงินหมุนเวียนสำหรับสต็อกของภายในบริษัทค่ะ
ความวุ่นวายน่าจะเป็นเรื่องโลจิสติกการแบ่งการส่งครับไม่ทราบปัจจุบันเรา มีวิธีการหรือจุดแข็งของเรายังไงในการดูแลเรื่องเหล่านี้ครับ
ก็จะมีรถที่ใช้ส่งอะค่ะของบริษัทมีอยู่2คันแล้วในแต่ละวันก็ใช้ส่ง1คันแล้วก็จะเป็นคันสำรองอีก1คันค่ะแล้วก็จะมีจุดกระจายสินค้าที่บางแสนกับพัทยาค่ะจะมีเป็น outsource อะค่ะในการช่วยเราขนส่งไปยังร้านค้าจริงๆแล้วในแอปพลิเคชันของเราอะค่ะเราจะได้ปักหมุดไว้ด้วยค่ะว่าเราควรจะส่งเจ้าไหนก่อนแล้วก็รถที่ขนไปอะค่ะนำลงแล้วก็ยังจะต้องกลับมาส่งรายทางด้วยค่ะก็จะกรุ๊ปแล้วก็จัดเป็นลายในการส่งไปค่ะ
พนักงานที่ทำตรงนี้มีหลายคนไหมคะ
มีทั้งหมด15คนค่ะ2คนเนี่ยจะเป็นแอดมินค่ะอีก8คนค่ะจะอยู่ที่ไลน์ผลิตนะคะก็ทำผักทำหมูทำเนื้ออะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อีก5คนจะเป็นคนขับรถค่ะ
ที่มีความเป็นห่วงนิดนึงคือในเรื่องของ การเคลมสินค้าก็คือสินค้าอาจจะผักอาจจะไม่สดอันนี้อาจจะต้องลองไปหาวิธีการ แพ็คหรือว่าทำอะไรให้ตรงนี้ไม่เกิดขึ้น ผมว่าธุรกิจเนี้ยถ้าผมเข้าไปเนี่ยมันอาจจะยุ่ง กับทางน้องมากกว่าเพราะว่าตัวผมเองอาจจะไม่ได้มีความรู้นะครับเรื่องผักเรื่องอะไรต่างๆส่วนตัวเองคิดว่าจะช่วยอะไรไม่ค่อยได้นะครับก็เลยขอผ่านก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Skill ของคุณนิชิต้าไม่เหมาะกับธุรกิจของคุณ ไม่เข้าใจเรื่องแอป ไม่เข้าใจเรื่องซื้อผัก ผลไม้แล้วก็ไม่ได้ทำอาหารหลายอย่างเลยที่ช่วยไม่ได้ขอผ่านขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆผมลงทุนใน Freshket ตั้งแต่รอบแรกจนถึงปัจจุบันก็3รอบแล้วครับก็อยู่กับเขามาจนระดมทุนไปเป็นพันล้านละ ก็เลยคิดว่ามี conflict of interest แต่ว่าสามารถถ้าเกิดเปิด partner อะไรครับสามารถแนะนำได้ครับก็ขอผ่านดีลนี้นะครับ
ตอนนี้คุณอยากจะขยายเข้ามาที่กรุงเทพสมมติว่าสำเร็จคำถามคือแล้วมันจะขยายไปให้มันมีรายได้ขยายตลาดขยายลูกค้าเราไปไกลกว่า รอบๆที่คุณขับรถถึงในระยะเวลาที่อาหารสดมันควรจะถึงก็ต้องขับรถไม่เกิน 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่งก็แย่แล้วเนี่ยตรงนี้ทำได้ยังไง เพราะฉะนั้นในแง่ของเรียกว่าธุรกิจที่เริ่มต้นอันนี้เราชื่นชม แต่ในแง่ของว่าถ้าลงทุนแล้วจะขยายให้มันไปใหญ่ขึ้นและคุ้มค่าการลงทุนเนี่ยอาจจะต้องไปปรับปรุงเรื่องของ business model มาใหม่สักนิดนึงเพราะฉะนั้นวันนี้ขอผ่านนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนตัวตอนนี้นะครับมันใน stage นี้เนี่ยมันก็ยังมีความไม่มั่นคงสูงนะครับมีคู่แข่งอย่าง Freshket ที่ไปถึงพันล้านแล้ว แล้วธุรกิจนี้มันก็ต้องมี economy of scale หรือ volume เข้ามา ต้องผ่านจุด ตั้งต้นไปให้ได้ก่อน วันนี้อาจจะต้องขอผ่านก่อนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะครับ
สู้ๆครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ก็ได้ความรู้คำแนะนำในการทำธุรกิจต่อไปนะคะ จาก Shark วางแผนให้ดีค่ะว่าในอนาคตเราจะสามารถต่อยอดยังไงได้บ้างให้มันชัดเจนค่ะ แล้วก็จะได้ทำให้ธุรกิจของเรามันไปต่อได้ไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้
PEAK โปรแกรมบัญชีออนไลน์อันดับ 1ในใจผู้ประกอบการ ทดลองใช้ฟรี 30 วัน